สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหล่อนจะมาทำลาบเลือดนะคะ มีวิธี มีวิธีทำนะคะ ไม่ได้ทำนานเนาะ เอาเอาเลือดลงไป อันนี้คือลาบเลือดเด้อ รอยเลือด <laughs> คนคน คู่กันมีตับมีเครื่องใน มีเนื้อนะคะ เนื้อก็งามงาม ใส่ตับ ด้วย สักพักหนึ่งก่อน รอให้สักพักหนึ่งก่อน แล้วมันไปกระซับกับเนื้อกับ
นี่แหละ
เครื่องในก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว อืม อ่ะสักแป๊บหนึ่งละใส่เกลือนิดนึงอ่า เกลือ เกลือแล้วก็อ่ะเอามาเลยเครื่องเครื่องปรุงมา อ่า อ่าของแซ่บๆ ของแซ่บๆพริกคั่วฮะกับคั่วเอา พริกป่น คั่วเอา อืม พริก พอกัน จะมีพริกลอด้วย ถ้าไม่เผ็ด คันพ่อเผ็ดก็เอา พริกลอกลับเอา แล้วแต่คน ชอบเผ็ดบ่เผ็ด น้ำปลายอด พอแล้วก็อ่ะพอพอกันเดี๋ยวเราชิมสักก่อนเดี๋ยวชิมดูกันเอาข้าวคั่วมา ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ใส่ใส่หลายก็หอมใส่น้อยบ่หอมปานใด สองช้อนพอก่อน <coughs> คนกัน เดี๋ยวต้นหอมบางทีเรา เราไอ้ค่อยใส่ทีหลังก็ได้เพราะว่ามัน มันจะช้ำ เดี๋ยวใส่ ใส่พอมันหอมกันอ่าเออ นั่นแหละ คนดูดีล่ะ อุ้ย ขั้นตอนสำคัญเกือบลืมดี ดีขมดีสดแล้ว <laughs> อันนี้แหละไม่ได้ทำนาน <laughs> ไม่ได้โอ้ยยายหลอดไม่ได้ทำคลิปลงนานเลยโอ้ย พ่อบ้านเกือบลืมละ เกือบลืมดีละอืมดีสด ระวังมันโจกนะเพราะ นี่ค่ะ ขวดดีนะคะ ดีสด อ่ะ ต้มแล้วต้มสุกแล้วค่ะ ดีพกดีสดนะคะ อ่า เทลง เทลงตรงนี้ ระวังมันโจก เดี๋ยวหนึ่งอ่ะ เอาอีก ขมเด้อ นี่เด้อ สูตรลาบเลือดร้อยเลือดขม อีก อืม นี่ละ <laughs> อ่ะ คน <laughs> คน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  อ่ะ เอาต้นหอมผักชีลงตรงนี้ อืม แวบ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  โอ้ย กลิ่นหอมขึ้นมาละ พอปะเนาะต้นหอมผักชี เดี๋ยวใส่อีกก็ได้ อ่า อ่า แล้วเข้ากันแล้วล่ะ ขึ้นละ ขึ้นละเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วล่ะ นี่ค่ะไม่ต้องคน ไม่ต้องคนนานก็ได้ เด้อ พี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อ อืม วันนี้พ่อบ้านเพิ่นหยุด เพิ่นพักแล้วก็ได้เวลาทำ มาเด้อจ้า มากินน้ำกันเด้อ อืม อืม ไม่พอข้าวคั่วนะนี่ เออ เอาข้าวคั่วมาใส่อีก เนี่ยดูสิ อืม เอาข้าวคั่วมาใส่อีกสักช้อน อืม แล้วแต่คนมักคนชอบเด้อ ข้าวคั่วกันเนี่ย อืม อืม เออ นี่แหละ นี่แหละ คน อ่ะ เดี๋ยวชิมดูกันเด้อทีนี้ เติม อ่า เติมของแซ่บของโนลงไปเองนะ อืม เพราะว่าเราใส่เลือดเยอะไป อืม แซ่บละ อืม เพิ่มขมอีกนิดหนึ่งหน่อยนะ เพิ่มขมอีกนิดหนึ่ง ชอบขม อืม มาจัดไป นานๆทีเนาะ อืม อ่า อ่ะเท โอ้ เออ นั่นละ อืม <laughs> แซ่บแซ่บ อันเด้อ พี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อจ้า อ่า เดี๋ยวจะแบ่ง แบ่งครัวด้วย เออ ใส่พริกป่นอีกช้อนนึงก็ได้ อืม ข้นลงไป เข้มข้น อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหล่อนจะใส่ต้นหอมผักชีอีกนะคะ สุดท้าย แล้วก็มีผักกาดเด้อ มีผักกาดด้วย มีมะระขี้นก มีผักกาดขาว แล้วก็อะไรนะ มะเขือเปราะเด้อ จ้า อ่ะ ชิมชิมดูทีนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหล่อนด้วยนะคะ นานๆทีเด้อ นานๆทีจะได้ทำกิน อืม ข้นแล้วทีนี้ เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีอีก <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหล่อนด้วยนะคะ ยายหล่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้า เตรียมเสิร์ฟแล้วนะคะ ผู้ใดจะกินมากินกับยายหล่อนมาได้เลยนะคะ วันนี้พ่อบ้านฝีมือพ่อบ้านตามเคยนะคะ <coughs> นี่ค่ะ อืมยายหล่อนขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่า เอ่อ คนไหนไม่กิน อ่า แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็เอาไปคั่วนะคะ ไปคั่วเอานะคะ ยายหล่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ